ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก พีระพันธุ์ยันเป็นรัฐมนตรีพลังงานแต่ปัญหาหมักหมมมาก่อนนั่งเก้าอี้เข้าใจครับว่าคุณพีระพันธุ์เพิ่งจะมานั่งเก้าอี้พลังงานแต่เมื่อรัฐบาลที่แล้วนะครับพรรคไหนเป็นคนควบคุมกระทรวงพลังงานล่ะครับถามหน่อยเถอะครับและนะครับเมื่อคราวที่แล้วคุณพีระพันธุ์เองก็อยู่ในฝ่ายรัฐบาลใช่หรือไม่และปัญหาก็อย่างที่บอกว่าคุณก็เป็นคนบอกว่าพลังงานเนี่ยมันมีหมักหมมมามาแสดงว่ามันมีก็ตั้งแต่หมักหมมมาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วแล้วทำไมไม่คิดแก้ไขและวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าครับอย่ามาบอกครับว่าเพิ่งจะนั่งเป็นรัฐมนตรีพลังงานเพราะเมื่อรัฐบาลที่แล้วก็คงจะรู้อยู่พรรคการเมืองไหนที่ควบคุมกระทรวงพลังงานครับพีระพันธุ์ย้อนนะครับศุภโชติยันเป็นรัฐมนตรีพลังงานมีหน้าที่กำกับกำหนดภาษีแต่คลังเป็นคนเก็บเหตุกฎหมายกองทุนตัดอำนาจออกนะครับต้นตอรัฐบาลติดหนี้กว่า ห้าหมื่น ล้านชี้เป็นปัญหาหมักหมมมาตั้งแต่ก่อนรับตำแหน่ง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานชี้แจงกระทู้สามถามสดด้วยวาจาเรื่องราคาพลังงานทั้งน้ำมันและไฟฟ้าของนายศุภโชติ ชัยสัจจะสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลว่าก่อนที่ก่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ไม่ต่างจากประชาชนทั่วไปไม่รู้เรื่องราวว่าอะไรคืออะไรถึงเวลาก็ต้องจ่ายน้ำมันไปเติมที่ปั๊มขึ้นราคาเท่าไหร่ก็จ่ายไปตามนั้นปัญหาจะแก้ด้านขวาก็มาเจอด้านซ้ายพอมาเป็นรัฐมนตรีเห็นปัญหาต่างๆที่เป็นประเด็นรวมถึงภาระกองทุนน้ำมันที่กำหนดเอาไว้กว่า สี่สิบ ปีไม่มีใครคิดจะปรับปรุงแก้ไขใช้กองทุนน้ำมันได้รู้ว่าค่าน้ำมัน สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อลิตรเพราะไทยมีเนื้อน้ำมันผสมอยู่สองสูตรคือก๊าซโซฮอล์กับไบโอดีเซลราคาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท นายพีระพันธุ์ยังกล่าวว่าส่วนภาษีน้ำมันถ้าจะช่วยประชาชนก็ต้องเก็บพอสมควรแต่ถ้าต้องการหารายได้เข้ารัฐก็ต้องเก็บเยอะทำอย่างไรจึงจะอยู่ในความพอดีในอาเซียนมีอยู่แค่สามประเทศที่เก็บภาษีคือไทยสิงคโปร์และเวียดนามไทยเก็บภาษีสรรพสามิต ห้าจุดเก้าเก้า บาทอีกทั้งต้องเสียภาษีบำรุงท้องถิ่น หกสิบ สตางค์ราคาอยู่ที่ หกจุดห้าศูนย์ บาทนับรวมทั้งแวตและเงินเข้ากองทุนอนุรักษ์พลังงานประชาชนต้องแบกภาระสองต่อทำทำให้นะครับ ทำให้นะครับราคาน้ำมันแพงถึงนะครับเกือบ สี่สิบ บาทนายพีระพันธุ์ยังกล่าวถึงอำนาจหน้าที่ของกระทรวงพลังงานคือการกำหนดภาษีแต่ไม่ได้เก็บคนเก็บคือกระทรวงการคลังกฎหมายกองทุนน้ำมันที่ออกมาใหม่ตัดอำนาจออกไปเหลือแต่ใช้เงิน นี่คือสาเหตุที่ทำให้เป็นหนี้กองทุนน้ำมันรัฐบาลเป็นหนี้กว่า ห้าหมื่น ล้านบาทเพราะไม่สามารถกำหนดเพดานภาษีได้ปัญหาที่ผ่านมามัวแต่ใช้เงินยันไม่คิดถึงวิธีอื่นคิดเหมือนกันว่าไม่คิดกันบ้างหรืออย่างไรและวันนี้กำลังคิดและกำลังทำเราทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่มีกฎหมายท่านต้องดูกฎหมายกองทุนน้ำมันว่ามีอำนาจตรงไหนให้กระทรวงพลังงานหรือรัฐมนตรีพลังงานทำได้ไม่มีเลยพูดเปรียบเทียบมาโดยตลอดจะขึ้นราคาต้องขออนุญาต คำถามคือราคา ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับต้นทุน ยี่สิบเอ็ด บาท บวกนะครับค่าบำรุงท้องถิ่นทั้งหมดอีก หก บาทก็เป็น ยี่สิบเจ็ด ยังไม่ถึง สามสิบ แล้วอีก สิบบาทมาจากไหนครับช่วยตอบหน่อยครับคุณพีรพันธ์จากนั้นนายศุภโชติลุกขึ้นตอบว่าอย่าเพิ่งจะทราบว่าท่านจะแก้ไขกฎหมายแต่ไม่มั่นใจว่าการเข้าไปแทรกแซงราคาเป็นผลดีหรือผลเสียกับประชาชนมากกว่ากันต้องขอดูรายละเอียดก่อนและถกกันมามาถกกันทีหลังสำหรับประเด็นที่สองเรื่องของค่าไฟแพงถึง สี่จุดหกศูนย์ บาทหรือ หก บาทต่อหน่วยค่าไฟจริงอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ บาทเพราะต้องนำเงินไปใช้หนี้จากมาตรการในอดีตหนี้ก้อนนี้ หนึ่งแสน กว่าล้านบาทหากยังใช้กลไกเดิมหนี้อาจจะขยายไปจนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทจึงอยากจะถามว่าจะเอาอย่างไรกับหนี้เก่าและหนี้ใหม่ในอนาคตที่จะเกิดเพิ่มเพิ่มมากขึ้น ข้อเสนอให้รัฐมนตรีกล้าคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลถ้าถึงเวลาแล้วที่ยังจะมาขอส่วนแบ่งงบถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะขอส่วนแบ่งงบกลาง สามถึงสี่ หมื่นล้านบาทแทนที่จะเอาเงินตรงนี้ไปทำดิจิตอลวอลเล็ตเอามาเป็นลดค่าไฟค่าครองชีพให้กับประชาชนอย่าให้เอางบกลางไปทำนโยบายของพรรคเขาพรรคเดียวแบ่งออกมาบ้างตนจำว่าตอนพรรคท่านหาเสียงเคยนับหาเสียงว่าจะลดค่าไฟให้กับประชาชนงบกลางควรจะเป็นของทุกพรรคร่วมรัฐบาลควรแบ่งมาใช้กับค่าไฟมาตอนนโยบายหาเสียงรัฐบาลยังจะไปต่อได้หรือถ้าพรรคใหญ่ดึงดันไม่ให้จัดงบกลางตนแนะนำให้หันกลับมาคุยกับพรรครวมไทยสร้างชาติคุยกับนายทุนพลังงานเจ้าของโรงงานไฟฟ้าเรื่องสัญญาในการขายไฟที่ไม่เป็นธรรมกับประชาชนเชื่อว่ารัฐมนตรีมาถึงตอนนี้ท่านเข้าใจว่าประชาชนต้องจ่ายเงินฟรีๆให้กับโรงไฟฟ้าที่สร้างแล้วไม่ได้เดินเครื่องขอแนะนำให้คุยกับนายทุนพลังงานเพราะรูปที่ออกมาจากเขาใหญ่แสดงว่าพวกท่านสนิทกันดีไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อประโยชน์ของประชาชนถึงเวลาแล้วหรือยังที่ใช้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในการแก้ไขปัญหา นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับ ด้านนายพันธ์ด้านนายพีรพันธ์ชี้แจงต่อว่าเป็นปัญหาที่หมักหมมก่อนเป็นรัฐมนตรีได้ให้คณะกรรมการกฤษฎีกาและอัยการดูสัญญาว่าจะปรับหรือลดแก้ไขอะไรได้บ้างเพราะการไฟฟ้าเป็นหน่วยงานของรัฐไม่ใช่เอกชนไม่จำเป็นจะต้องหากำไรเข้าบริษัทแบ่งปันให้กับผู้ถือหุ้นแต่ต้องมีเงินนำส่งรัฐซึ่งเห็นตรงนี้ท่านจะต้องนั่งคุยคิดว่าจะทำอย่างไรให้ต้นทุนถูกมอบนโยบายให้ผู้ว่าการคนใหม่ไปคิดแล้วนายศุภโชติยังได้ถามต่อว่าการแบกหนี้เหมือนกับระเบิดเวลาค่าไฟ นะครับค่าน้ำมันเป็นผลพวงจากการวางแผนที่ผิดพลาดในอดีตเกิดจากการสร้างโรงไฟฟ้าเกินความจำเป็นเพื่อความเป็นธรรมปัญหานี้นายบรรพันธ์ไม่ได้ก่อเพราะปัญหามีมาก่อนที่ท่านจะเข้ามาดำรงตำแหน่งแต่ร่างแผนพลังงานแห่งชาติฉบับไหนที่ออกมาเมื่อเดือนมิถุนายนท่านทำผิดพลาดเหมือนเดิมภายใต้การบริหารของท่าน ท่านกำลังจะทำให้ประเทศนี้มีโรงไฟฟ้าเกินความจำเป็นเพิ่มขึ้นอีกแปดโรงในสิบสามปีร่างแผนนี้กำลังนำพาประเทศไปในทิศทางที่เลวร้ายค่าไฟแพงลดการปล่อยมลพิษไม่ได้ท่านต้องทำงานเพื่อประเทศชาติไม่ใช่เพื่อเอาใจนายทุนพลังงานตนสงสัยว่าใครคือรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานที่แท้จริงช่วยยืนยันกับสภาและประชาชนว่าท่านคือรัฐมนตรีของประเทศไทยกำลังทำงานเพื่อประชาชนนายพีรพันธ์ชี้แจงว่าร่างแผนดังกล่าวไม่ได้เป็นคนร่างเพียงแค่เป็นผู้กำกับแต่แผนจะกำหนดค่าไฟอยู่ที่ แปด จุดนับ สามจุดแปดศูนย์ บาทถึง สามจุดเก้าศูนย์ บาทแผนรูปใหม่นะครับต้องนำเทคโนโลยีและหน่วยงานหลักนะครับต้องช่วยกันทำอย่างไรค่าไฟถึงถูกลงท้ายที่สุดตนเองก็ต้องจ่ายค่าไฟพร้อมย้ำว่ารัฐมนตรีพลังงานชื่อพีรพันธ์ถ้าท่านเป็นสสแล้วไม่ทราบต้องกลับไปทบทวน อันนี้คือข้อมูลถามว่ารัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยชื่อพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคแต่รู้สึกว่านะครับคุณพีรพันธ์ไม่สามารถทำอะไรได้หรือเปล่าในฐานะผมเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับมีความรู้สึกว่าคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเพียงแค่ชื่อ แต่ไม่มีอำนาจ หรือไม่มีอะไรที่จะจัดการให้กับประชาชนได้ เพราะถ้าสามารถทำได้หนึ่งปีที่ผ่านมาก็น่าจะช่วยเหลือประชาชนได้มากกว่านี้หรือเปล่าผมพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งผมพูดในฐานะที่ผมเป็นประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการบริหารนโยบายพลังงานของท่าน ซึ่งดูเหมือนท่านนะครับไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วท่านก็อ้างแต่เพียงว่าท่านเพิ่งเข้าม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 าอย่างเดียวทั้งทั้งที่เมื่อคราวที่แล้ว พรรคของท่านก็ดูกระทรวงพลังงานและนะครับท่านเองก็อยู่ในรัฐบาลที่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านมานั่งกระทรวงพลังงานใหม่ก็จริง นะครับแต่ท่านไม่ได้ใหม่ทางการเมืองท่านไม่ได้เพิ่งรู้ว่าค่าน้ำมันค่าไฟค่าพลังงานเนี่ยเป็นความเดือดร้อนของประชาชนใช่หรือเปล่าถ้าท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจริงๆนะและเป็นคนจริงที่ทำอะไรนะได้มากมีอำนาจเต็มในการตัดสินใจท่านก็คงสามารถตัดสินใจได้มากกว่านี้แต่ความรู้สึกของผมท่านไม่เป็นแค่นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแต่ชื่อ นะครับนั่งในตำแหน่งโกโก้ แต่ไม่มีปัญญาที่จะแก้ไขความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับพลังงานได้เลยนี่คือความรู้สึกของผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งว่าท่านเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานที่ชื่อพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเพียงแค่ในนามเท่านั้นแต่ไม่มีปัญญาแก้ไขพลังงานความเดือดร้อนของประชาชนครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ